ถ้าบ่มีน้องแล้วไผเฮ็ดให้กินล่ะทุกมื้อ
ไว้บ่อยากกินแล้วเนาะนี่ <laughs> สบายดีทุกคน มื้อนี้ เอ บี ก็หาน้องถึงสาวๆเนาะ แต่ก็มื้อนี้เฮาสิไปแกล้งอานาน้องดา สิไปแกล้งสาวดาเนาะสาวดากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ ว่าเพิ่นสิสิเป็น สิสิมีกิริยาแนวใดเนาะเพราะว่า แต่อยู่นำกันมา เอ บี บ่เคยแกล้งอานาสาวดาจักเทื่อนะ วันนี้เราไปแกล้งสาวดาเบิ่งสาวดามันสิงุกงิกบ่สิแม่นหยังบ่เดี๋ยวนี้มันกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่เรือนครัวเนาะแต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปแกล้งมันเป็นแนวใดเนาะเอ้า let's go เฮาไปจั่วนำกัน เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งพุ่น นี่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 มันกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ไปเฮาไปแกล้งเป็นแนวใดฮู้ ดาเฮ็ดหยังกินดา ดาเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกิน แต่ละมื้อกินแต่นอกกินแต่นอกนี่บ่เบื่อเจ้านี่ข้อยเลยเบื่อแล้ว บ่กินแล้วนี่นะทินจ้า
เอามานะ
อยากกินชิม ไปซื้อหมูให้กินแม่
ไปซื้อเองหรอ
บ่มีเงินเงินอยู่นำเจ้าหมด
บ่มีน้องก็บ่มีเงิน
บ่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 
นี่หมู
บ่บ่บ่กิน
เอาหมูข้าว
บ่กินแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
เอาหมูข้าวเอา
บ่ จะกินปลา
ปลาก็บ่มีหมูก็บ่มีอยู่ตลาดไปซื้อเองเถอะ
อยากกินกุ้ง ไว้ ไว้ กินแต่นอกินแต่นอนี่ล้างใส่ก็สิขาดหมดแล้วนี่ ซื้อปูซื้อปลาให้กินได้โอ้
บ่มีรู้เฮ็ดจะได้
บ่มีเงินอ่ะ
บ่มีค่ายนะ
<laughs> บ่มีขายเงินมีหรอ
บ่
แน่ อืม ไว้บ่อยากกินแล้วนอนี่ <laughs> อืม มื้อนี้กินแต่นอกินแต่นอ มึงไปผูกคอตายซะก่อนแล้ว
ไปตายไป
ตายจะได้แฟนใหม่หรอ
อืม
ดีกว่า เอ บี นี่ไผได้มีนี่
มีเหรอ
ไผ
ปะเลยหยัง
โอ้ทุย อืม ไปเบิ่งครัวท่านผู้ชมมีหยังฮู้ มันใส่ให้ เอ บี นี่ไปเอา ไปเอาอันนี้มึงเสียหยังเจ้าเสียหยัง เฮ้อ เฮ้อด่า
กินนึงเนาะมามามา
เฮ้อ
เอ๊ะ
นี่ หนึ่ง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 กับหนึ่งเส้นนี้เลย เฮ้อเฮ้อ ข้าวน้ำสิ้นปลาบ่ให้กินนี่ให้กินแต่นอ
เฮ้ยอย่ากินให้เร็ว
เฮ็ดได้ผัวสิมีแฮงเฮ็ดเวียก อันนี้นึ่งให้ยังอันนี้ก็แกงคั่วโอ้แกงส้มโอ้
หนึ่งหนึ่งทิมบ่
อืม
อืม
นึ่งบ่กินแหละเอาให้หมู่กินดีกว่า
กินก็ยาวก็ใส่ให้เจ้ากินเนี่ย
อืม บ่ให้ไป
อยู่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 ก็เบื่อ
เบื่อหยังไผนี่ ก็อยากอยู่แต่เฮือนนั่นล่ะเจ้านี่อยากไปปลูกนาพี่น้องอยากไปดุดนานี่ ดุดนาดุดนาเจ้าของใครโอ้อันนี้สิไปซอยผู้อื่นไปซอยให้หยังเหี้ย
เป็นหยัง
เป็นหยัง
อยากไป อยู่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 ก็เบื่อรำคาญเลย
เอาลูกแม่ เอาเอาเอาลูกแม่เลยให้ไป
เรื่อง เรื่องหยัง
เอาเอาลูกแม่
บ่
เออ
เก่ามันบ่ดีนะเอาลูกให้เจ้าเฮ็ดหยัง
อืม ของบ่ดีติ ฮะ
ตัวนั่นแหละบ่ดีตัวเก่าหั่นน่ะ
ตัวบ่ดี โอ้ตัวเก่านี่ดีสุดยอด
อืม ดีโคตรดีแล้วก็กลายเป็นบ่ดีแล้วนี่
เออโคตรดีอ่ะ อ้าวบัดนี้แกงบ่สั่งเล็กพี่น้องเฮาไปนั่งไปอนาสาวดาเฮ็ดแนวกินเนาะ แกงบ่สั่งเล็กอย่ามัน อืม นี่กำลังนี่ หนึ่งหนึ่งหนอเนาะ เฮ็ดสุกอะบ่ให้ได้หนึ่งแล้วก็เฮ็ดแนวใด
นึ่งแล้วก็ตำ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 
เบิ่งหึงครัวเซออานาสาวดานี่เจอคือบ่อยากพี่น้องความขี้ข้างมึงแม่ความขี้ข้างขี้เหงื่อก็บ่อนามัยมันยังบ่อนามัยปานนั้นว่าสิมีเวลานะไปไปแม่ยัง ไปด่างหน้าไปดุดหน้านางผู้อื่นเออเบิ่งดูโต๊ะต่างเจอแท้เจอว่าเบิ่งดูเบิ่งแม่อันนี้ก็เฮ็ดกำลังกาสร้างแนวนี้ยังว่าตัวเองดุมางอย่าไป เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้นี่หึง อยู่ในครัวนี่คือขี้นี่บ่แม่นขี้ไก่ก็ขี้ไก่ก็อยู่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ขี้ไก่นี่โอ้ยังว่าตัวเองนี่ดุมางบ่ซื่อเด้อเบิ่งแม่บ่
ใจเป็นเพื่อนน้องในน้องน้องน้อง
เออ
ให้เมียจะมาเฮ็ดโอ้เมียจะอยู่ใส่
บ่มีเอ้าเมียบ่มีมีแต่แฟน
นำเมียจะมาแล้ว
เมียก็เจ้าแล้ว
นำเมียจะมาแล้ว
เดี๋ยวนี้เจ้าก็เมียแล้ว
บ่แม่น
คนลาวคนลาวนี่แบบว่าเป็นแฟนอยู่นั่นกันกายอาทิตย์เขาเป็นเมียแต่ว่าไอ้กับน้องอยู่นั่นกันได้เด้ปีปลายแล้ว
บ่แม่น บ่แม่น
เจ้านี่คือภรรยา
บ่
ถูกต้องกันตามกฎหมาย
บ่ no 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 no
เขาหูทั่วบ้านทั่วเมือง
บ่แม่น
เออ บ่แม่นเฮียเหมอ
เป็นอยู่เฮือนก็เป็นเมียออกจากนั้น ตัง
นี่อยู่เฮือนเป็นเมีย ครับผู้ชม เดี๋ยวนี้เอบีแกล้งน้องดาหลายแล้วน้องดาเครียดโอ้ยให้งอให้งอน ให้งอน นี่ เอฟ ซี กำลังเบิ่งอยู่นี่จะได้ เอฟ ซี กำลังเบิ่งอยู่นี่ก็หยอกหยอกได้หยอกหยอกหยอกหน่อยนึงได้บ่ต้องงอนวัน เอฟ ซี ได้เด้อ เอฟ ซี ได้ ไปเบิ่ง
บ่อารมณ์บ่ดี
อารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดีต่อ เอฟ ซี หรอ เบิ่งท่านางพี่น้องถ้าอมตะสุดเออเนื้อกินดูบ่แล้วเถอะอยากกินข้าวหรอฮะนาเตอ
เฮ็ดเองเถอะ
นาเตอเฮ็ดให้กินได้ดูเธอ น้องก็สิกินแล้ววันนี้ กินหยังก็ได้ เออตุงหูนี่เบิ่ง <laughs> พี่น้องปังดารา เบิ่งมีหกหู <laughs> เบิ่งหน้าก็บ่ล้างเตอ ล้างแล้วเออ เอา พี่น้อง
บ่ล้างเฮ็ดของกินแซ่บ
<laughs> บ่ล้างได้กินแซ่บ ลองซิเบิ่งเนาะไปเจอกันบ่งานน่ะ เฮ็ดแนวกินหั่นเป็นอันน่ะบ่กินข้าวหั่นแนวกินสิเป็นหน้าตาจั่งใดสาวดาเฮ็ดแซ่บเท่าใดไปลุ้นดูกันเลยพี่น้องเอ้าดิชิโก้ไปต่อ
อยากกินฉันต้องทำให้กิน ต้องกินให้ได้
จมย่างกางเกงแล้วโอ้เฮ็ดแนวกินเท่านี้ได้
จมก็มือเจ้าบ่อยากให้ตำหนอเนาะ น้องมักน้องก็ตำ
อืมเฮ็ดแนวกินมื้อเดียวจมแต่จมว่า
เฮ้ยมือเดียวทุกมื้อในไฟเฮ็ดให้กินอ่ะ
ฮะ
ถ้าบ่มีน้องแน่อืม ไม่อยากจะว่าถึงหรอก
ว่าหยังเกาะ ว่าหยังเกาะ
ถ้าบ่มีน้องแล้วไผเฮ็ดให้กินล่ะทุกมื้อ เวลาอยากกินข้าวก็ได้อยากกินข้าว
แล้วมันหยังตึง
เฮ็ดให้กินให้อายได้เด้อ มันจะมาจมอยู่เนี่ย เฮ็ดกินหยังก็กินกินเพื่ออยู่นะไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
เบิ่งครับพี่น้อง แกงนี่เลยขี้อยากงอนแท้งอนว่าเบิ่งเนาะเฮ็ดแนวกินก็เอาแท้เอาว่าเนี่ย <coughs> พอแล้วพอแล้วเซาจมได้แล้วนะเอ๊ แกงน้อยหนึ่งก็แท้ว่า นี่ทุกคนอาหารเช้า ชาวดาวให้ใครกินเนาะ ปุ่นเคียกแดละงอนแดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดพุ่นไปเคาะถ้วยเคาะบวงกกกักกกกักกกกักอยู่นี่ปานใดสิได้กินเท่าไหร่ข้าวเนี่ยเอบีนี่นางกินข้าวจนเสียกระเพาะหมดแล้ว เฮ้ย นั่นแหละ ดูหน่อย ไม่อย่างนี่
ตำเนาะ
ตามนอ เพิ่งเคยเห็นแต่ตามมัดแดงตัวเองไปตามนอกินกับข้าวหรอ
ไปล้างหน้าก่อน
เฮ็ดกินบ่ทั้งหลังน่ะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็หายสาระหลายสาระหายสาระสาระบ่มีเนาะ ก็ สิมีประมาณนี้ก็ไอ้บีก็ลองลองลองชิมเหมือนกันนะตาม ตามนอของสาวดาวอะเบิ่งลองกินเบิ่งเป็นจังได เป็นจังได๋ แซ่บอยู่ แซ่บเอาใจสาวดา ธรรมดาพี่น้อง บอกไงกินบ่ลงเลย อืม เดี๋ยวเจอเอา คลิปนี้ก็ซีลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคนนั้นได้ก็ผู้ใดเบิ่ง ต้นจนจบก็ ขอขอบใจหลายๆเป็นกำลังใจเอบีนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอบีต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ดิซิโก้ไปเท่านี้ล่ะ